ภาพสวย มุมกล้องเลิศ location ปัง สมกับเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ร่วมทุนสร้างไทยสิงคโปร์จริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ ที่องค์ประกอบของฉากแต่ละฉากเนี่ย ทีมงานและนักแสดงเขาพิถีพิถันเป็นอย่างมาก อย่างฉากที่ทันและหนึ่งเดียว คุยกันน่ารักน่ารักบนดาดฟ้า เรียกได้ว่าเคมีของเข้มและมุกดาก็ดีต่อใจจริง ๆ เลยล่ะค่ะ
ถามจริงผู้จัดการ ผู้จัดการเชื่อจริงๆเหรอว่ามีใครคนนั้นอยู่แน่ๆ
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ ทีมงานเขายกกล่องขึ้นไปถ่ายทำบนดาดฟ้า เพื่อให้ได้วิวสวยใจกลางเมือง มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน แต่ที่ทำเอานักแสดงอย่างเข้มและมุกดาถึงกับอึ้งก็เห็นที่จะเป็นการนั่งคุยกันบนท่อที่อยู่บนดาดฟ้านี่แหละค่ะ
ตอนแรกอะ ดาดฟ้าหนูเข้าใจ แต่หนูแค่ตกใจอันนี้ เดินเข้ามาแล้วเราก้าวขึ้นอันเนี้ยเราก็แบบ เอ๊ะ เอ๊ะเป็นยังไง
เราอะต้องเดินนะต้องเดินตึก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 มาเนี่ย แล้วแบบต้องทำเป็นเหมือนแบบเก่งมาก คุ้นเคยกับท่อนี้ โอ้โหขาสั่นเลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
นี่ก็เป็นฉากต้นๆเนาะที่ทำให้เราได้รู้จักว่ามันมีเหตุการณ์อะไรในร่างกายเขาบ้าง ก็อยากจะให้ทุกคนมารอติดตามครับ
คุณผู้ชมท่านไหนพลาดฉากนี้ไป สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน oneD และอย่าลืมติดตามชมซีรีส์ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ คืนนี้หลังจบละครสงครามหมอลำนะคะ